โอเค ตอนนี้แล้วก็อยู่ในเกม Roblox กับ เออ Find the Marker กันอีก Find the Marker ผม ครั้งที่หนึ่งอีกแหละ ครั้งที่หนึ่ง แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าผมได้เยอะขนาดนั้นได้ไง อันนี้ missing texture marker อันนี้เป็น marker แบบสลับนะผม แล้วเขาบอกว่าอยู่ใต้ map What the fuck marker เหี้ยอะไรไปอยู่ใต้ map วะ มองหาใต้ map ไม่เห็น อันนี้ hanging marker hanging marker เอ้ยเอ้ยเอ้ยขยับเอ้ย ยังไง ยังไงโอเคไหม เย่ hanging hanging เอามันเป็นมุกของฝรั่งครับ ใช่มุกของฝรั่ง ตรงนี้ก็จะมี red marker หนุ่มแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ที่มันชื่อว่า ghost marker หนุ่มมันอยู่ข้างบนหอคอยนี่ นี่ไง ghost marker นี่ไง ผมว่าละ ghost mark play to view card อันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่เข้าใจความหมายซึ่งแต่แถวนี้ก็จะมี smoking marker หนุ่มก็คือ marker แบบตรงเอ้ย ตกอีกละ นี่ตั้งสติให้ดีๆ เออ นั่นแหละ smoke marker โหเอ้ยเอ้ย fuck เอ้ยเอ้ยอะไรวะ เอ้ยเอ้ยกูค้าง เฮ้ย What the fuck is this? ไปอยู่ข้างบนพี่มึงอะข้างบนนั้นอะวิวพี่มึงกูจะเอามึงมาให้ได้เลยโอ๊ย อีกละ โอเค แล้วมันยังไงกันแน่เนี่ยโอ้ โอเค Life marker อุ้ยได้ เออผมลืมบอกทุกคนไป ตรงนั้นมี liquid marker อยู่นะผม นี่นี่เผื่อยูทูบเบอร์บางคนก็อาจไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหนแต่มันไม่อันตรายหนูมันเนี่ยมัน liquid marker ไม่รู้จักเลยยูทูบเบอร์อ่ะ อ้าว นี่มัน chicken นี่วะ Big Orange Marker แต่ทำไมเหมือนไก่เลยวะ เย้ fuck ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะตรงนี้ ใช่ แต่ทำไมในแต่ทำไมช่องพี่คชาไม่มีตายเลยวะ เออ นี่ผมก็ไม่รู้ ทำไมมันมืดจังเลยวะ เฮ้ย bye นะผม เพราะว่าตอนนี้มันหมดเวลาแล้ว bye ครับ แต่ผมขออีกอย่างหนึ่งนะ marker แต่ผมมี marker โคตรเยอะเลยนะผม เนี่ยเนี่ย ไอ้ green marker ด้วยผมยังไม่ได้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอ marker ผมก็ได้ละ bye bye นะผม